โอ้โหทำอะไรคะลูก
ทำไมกลัว
ทำไมกวาดกวาดบ้าน <laughs> คืออะไรอะ เสร็จแล้วเหรอนี่ตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยตรงนี้แล้วเนี่ยลูก นี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอาให้หมด ยังไม่หมดเลยลูก ตรงนี้เลยค่ะเนี่ยเนี่ยนี่นี่นี่ เอาล้มเอาขึ้นแล้ว เอาขึ้นเลย เอาขึ้นเลยเร็ว อ้าวเสร็จแล้วไปทิ้งถังขยะค่ะลูก เสร็จหรือยัง <laughs> เออ เอาเอาที่ถังขยะมาที่ถังขยะ เอาที่ถังขยะนะครับคนเก่งเอานี่ไง
ยังไม่เสร็จ
อืมเอาพ่อจับให้ เอ้ยไม่มาขยะไม่มาอยู่ข้างหลัง
พ่อกระเททำไมอ่ะ
เอาเร็ว ไกลแล้วไกลแล้ว โอเคไอ้ยังยังยังนิดนึง นิดนึงโอเคเอาที่ถังขยะค่ะลูกคนเก่งเร็ว
อยู่ตรงห้องนี่ก็เห็น
เอาที่ถังขยะก่อนไปเดี๋ยวค่อยมากวาดอีกที ไปเร็ว ถังขยะเลย อะไรนะอะไรนะ <laughs> โอเค เก่งมาก